ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้คำอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับพัชชาค่ะในรายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะและผู้ทรงคุณวุฒิที่ให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้ค่ะคุณการุณสายงามสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เป็นประเด็นที่ทุกๆคนพูดกันทั่วโลกก็คือเรื่องของโลกจะแตก ผ่านไปแล้วค่ะท่านก็เห็นเห็นอยู่ว่า
อืมอืมอืมยัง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 ไม่ผ่าน
โลกยังไม่แตกแต่ปัญหาโลกแตกยังคงอยู่
เอาละ แม้แต่ปัญหาโลกแตกก็ยังไม่ผ่าน
ยังไม่ผ่านเหรอคะท่านทำไมอะคะ
เพราะยังไม่ผ่านเกณฑ์วันที่ยี่สิบเอ็ด
อ๋อ
เอา
ยังไงคะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดธันวาเนี่ยนะ คนประเทศที่ยี่สิบเอ็ดธันวาประเทศแรก
ค่ะ
คือญี่ปุ่นใช่ไหม
อืมอืม
ถูกไหม
ค่ะ
ต่อจากนั้นจะมีประเทศยี่สิบเอ็ดธันวาเนี่ยเรียงลำดับมาเรื่อยๆ
อืม ไล่กันมา
จนกระทั่งมาถึงประเทศไทย
ค่ะ
ต่อจากประเทศไทยไปยี่สิบเอ็ดธันวาก็ไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงอินเดีย
ก็เลยไปอีก ค่ะ
ต่อจากนั้นจากอินเดียยี่สิบเอ็ดธันวาก็เรียงไล่ไปเรื่อยๆข้ามมหาสมุทรไปจนกระทั่งไปถึงอเมริกายี่สิบเอ็ดธันวาปีหน้าอ้อเดือนพรุ่งนี้
ค่ะ พรุ่งนี้ค่ะอืม
แล้วทีนี้ อะไรนะปฏิทินของ มายาใช่ไหม
มายาค่ะมายันค่ะ
มายันมายาอะไรที่ว่า
ค่ะ
อยู่ที่ตรงไหนของประเทศของโลกฮะ
เออเขาวัดตรงไหนก็ไม่รู้
อ้าวละ นู่น อีกหลายชั่วโมงมั่งเขากำลังจะวันที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ ยี่สิบเอ็ดอ๋อก็ยังต้องลุ้นกันต่อไป
นะ ใช่ไหมแล้วก็อีกหลายชั่วโมงกว่าจะหมดวันที่ยี่สิบเอ็ดของที่มายัน
อืมรวมไปถึงยี่สิบเอ็ดทั่วโลกที่จะหมดพร้อมทั้งหมดแล้วอืม
เออยี่สิบเอ็ดทั่วโลกจะสิ้นสุดหมดอ่า เพราะเพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นกันอีกหลายชั่วโมง ให้มันพ้นหวาดเสียวยี่สิบเอ็ด
ค่ะ ก็ไม่ใช่แปลว่าจะหมดไปอืมแต่ปัญหาโลกแตกล่ะคะ
แต่เอาเถอะ ไม่ ไม่เป็นไรดอกถ้าโลกมันจะแตกจริงๆที่จริงถ้าโลกแตกจริงๆเนี่ยนะ
อืม
เราก็น่าจะหยุดรายการตรงนี้เลยเพราะไม่มีประโยชน์
อ๋อใช
ไม่มีประโยชน์ที่จะต้องพูดอะไรกันอีกแล้ว
่ ค่ะ
บ้านเมืองนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมาคิดอ่านอะไรกันอีกแล้ว
อืมเดี๋ยวโลกก็แตกแล้ว
แล้วก็โลกจะแตกแล้วนี่จะต้องไปคิดอ่านอะไรกัน
อืม ค่ะ
ทุกคนก็วิ่งตามผมกันแล้วกัน
อืม
จะพามุ่งหน้าไปสู่สวรรค์
อืมมุ่งหน้าไปสู่สวรรค์ไปทางไหนอะคะเนี่ย
ยังหาทางไม่เห็นเหมือนกัน
ค่ะ
เอาละ ปัญหาโลกแตก
ค่ะ
ก็
ปัญหาโลกแตกปัญหาโลกจะแตก
เออ เออ
ของประเทศไทยก็เกือบๆจะผ่านละ เกือบๆละประเทศไทย
อ่า
แต่ปัญหาโลกแตก
อืมปัญหาโลกแตก
ของประเทศไทย จะยังไงดีคะท่าน
อืม
ตอนนี้ปัญหาโลกแตกของประเทศไทยนี่มีหลายอย่างนะคะ ท่านจะว่าไปคนอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการเมืองการปกครอง
เออ อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจสังคมการศึกษา ทุกอนูหย่อมย่าจริงๆแล้วมีปัญหาหมด แต่หลักใหญ่ใจความสำคัญที่สุดคือการเมืองและการปกครอง
อ่าอ่าอ่า
โดยเฉพาะเรื่องที่ท่านพูดมาพูดไปแล้วที่ผ่านมาสองอาทิตย์ จริงๆท่านได้พูดแล้วเรื่องของประชามติแต่ว่าณวันนี้เรื่องของประชามติก็ยังเป็นปัญหาโลกแตกอยู่ดีค่ะท่าน
ฮะฮะ อ่าอ่าอ่า อืมผมเนี่ยนะ <laughs> ไม่รู้นึกยังไงกลับจากท้องไร่ท้องนา
ค่ะ
เข้ามา คุณพัชชาก็มาตั้งคำถามไปคำถามมาผมก็เลย พูดอีท่าไหนไปตกเรื่องปัญหาลงประชามติ
ค่ะ
ก็ด้วยเหตุที่ฟังตลอดเวลาเป็นปีๆที่ผ่านมาเนี่ย ตอนที่ เพื่อไทยก็ตามใครต่อใครก็ตามกำลังยื่นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ พี่น้องเราก็มาพูดกันว่า รัฐธรรมนูญปีห้าสิบมันเป็นรัฐธรรมนูญที่มีการลงประชามติ ผมเนี่ยแหละเป็นสมาชิกสภาร่างด้วย พี่น้องเราก็พากันพูดทุกช่องรายการเลยนะผมฟังดูเปิดช่องไหนก็เจอเปิดช่องไหนก็เจอเปิดช่องไหนก็เจอพี่น้องเรานี่แหละพูด
ค่ะ
ประชาธิปัตย์เองก็พูด
ค่ะ
รัฐธรรมนูญปีห้าสิบผ่านการลงประชามติเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ไขอย่างนี้เนี่ยนะ มันจะต้องให้ประชาชนลงประชามติ
อืม ใช่
ผมก็เข้ามาจากท้องไร่ท้องนาก็มาพูดเรื่องนี้บอกกับพี่น้องเอ๋ยอย่าไปหลงกลหลงทาง
ค่ะ
เพราะการลงประชามติมันคือกลเกม อันหนึ่งเงื่อนไขอันหนึ่งที่นักเลือกตั้งชอบ
ค่ะ
พวกเขาเป็นพรรคการเมืองพวกเขาเป็นนักการเมืองพวกเขาเป็นนักเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นลู่ของเลือกตั้งลู่ของประชามตินี้จึงเป็นลู่ที่เขาถนัด
อืม
พี่น้องประชาชนเราอย่าไปหลงกลหลงเกมในการเดินเข้าลู่นี้ ถ้าหลงเดินลู่นี้นะเราจะพลาด
ค่ะ
และเราไม่มีทางจะสู้นักการเมืองจะสู้นักเลือกตั้งได้ ผมก็อธิบายจนกระทั่งไปถึงว่าแม้แต่กรณีโหวตโน
อืม
นั่นก็เข้าสู่ลู่ของนักเลือกตั้ง
ค่ะ
สุดท้ายโหวตโนของเราก็ไม่ได้ผลได้หมากอะไรเลยแพ้ระเนระนาดแล้วก็เราก็ไม่รู้จะเอาเรื่องผลของโหวตโนมาอธิบายอะไรอีก
ใช่ ค่ะ
แล้วกรณีประชามติก็อย่าไปหลงทางเขาเพราะนั่นของนักเลือกตั้ง
ค่ะ
เราไม่มีทางสู้เขาได้ พื้นที่ภาคประชาชนการต่อสู้ของภาคประชาชนอย่าไปหลงทางวิ่งเข้าลู่
อืม
ของนักเลือกตั้ง หรือการต่อสู้ของเราก็ตามของฝ่ายประชาชนก็อย่าไปเข้าลู่ของศัตรู
ค่ะ
พูดกันในครั้งนั้นก็จนกระทั่งมาสรุปบทเรียนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
อืม
กรณีม็อบเสอ้ายกรณีการชุมนุมของเสอ้ายของพี่น้องเรานี่แหละ
ค่ะ
เราก็ไปหลง ต่อสู้ในเกมของคู่ต่อสู้ที่เขาวางไว้กับดักที่เขาวางไว้
อืม ตอนให้เราเข้าไป
ตำรวจห้าหกหมื่นเขาทำ
ล้อมเอาไว้
ปิดล้อมเอาไว้ด้วย ลวดหนาม
ค่ะ
ด้วยแท่งหินคอนกรีต
อืม ด้วยตำรวจ
ล้อมปิด ปิดจ้องปิดทางแล้วปล่อยให้เราเดินเข้าถุงเดินเข้าคุกเดินเข้าที่วงล้อมเราก็พากันเดิน
ค่ะ
อย่าไปหลงกลการทำตามคู่แข่งตามศัตรูบอกตามศัตรูกำหนด มันเสียท่า กรณีประชามตินี่
ค่ะ
ผมก็นั่งฟังอีกเหมือนกันมาตั้งแต่เราพูดมาอาทิตย์ที่แล้วเราก็พูดอีกใช่ไหม
ใช่
พอบอกว่าลงประชามติ
ค่ะ
พี่น้องเราก็ลู่ประชามติกันทีนี้ก็อภิปรายกันใหญ่เลย
อืม
กลุ่มประชาธิปัตย์ก็เสนอมาบอกว่าเราจะต้องสู้โดยใช้วิธีการไม่ไปใช้สิทธิ์
อืม ไม่ใช้สิทธิ์อีกแล้ว
เพราะโดยเงื่อนไขของกฎหมายลงประชามติ เงื่อนไขที่หนึ่ง
อืมค่ะ
เราไม่ต้องไปพูดเรื่องไอ้ประชามติเสียงข้างมากธรรมดานะ ไอ้ประชามติปกติอะ
ค่ะ
เรียกว่าประชามติทั่วไปไม่ต้องไปพูด
อืม
เราพูดเรื่องประชามติยุติปัญหา
อืม
ไอ้ประชามติยุติปัญหาเนี่ยประชามติเนี้ยเงื่อนไขของมันมีสองขยักมีสองจังหวะ
ค่ะ คือ
จังหวะที่หนึ่งเนี่ยนะคนไปลงคะแนน
ต้องมีจำนวน
จะต้องมีจำนวนมากกว่าครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นี่จังหวะที่หนึ่ง
ของประชากรทั้งประเทศ
ของประชากรผู้มีสิทธิ์ทั้งประเทศ
อืม อืม ผู้มีสิทธิ์ทั้งประเทศ
ถ้าพูดง่ายๆว่าปิดหีบปั๊บ
ค่ะ
ปิดหีบปั๊บ บวกตัวเลขเลยอย่าเพิ่งเปิดหีบ
ค่ะ ค่ะ
ความหมายนะ บวกตัวเลขเลยจ๊ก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 เลยทุกหน่วยเลือกตั้งทุกหน่วยลงประชามติ
มีคนมาใช้สิทธิ์
มาใช้สิทธิ์เท่าไหร่
ลงประชามติเท่าไหร่อืม
ใช้สิทธิ์เท่าไหร่ลงประชามติบวกตัวเลขปั๊บ
ถึงไหม
ถ้าตัวเลข เกินครึ่ง
ค่ะ
ของผู้มาใช้สิทธิ์
อืม
ค่อยเปิดหีบนับ
อ่าว่ากันต่อไป
ความหมายนะ แต่ถ้าประชาชนมาใช้สิทธิ์ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์
เป็นยังไงคะ
ไม่ต้องเปิด
จบเลยครั้งนั้น
จบเลย
สองพันล้านบาทเสียเปล่าเลย
ปิดฉาก สองพัน ล้านบาทเท่ากับฉีกทิ้ง
อืม
ไม่ใช่ สองพัน ล้านธรรมดาด้วยนะ
ค่ะ
ผมค่อนข้างเชื่อว่าจะต้องมากกว่า สองพัน ล้านบาท
อืม
เพราะอะไร
ค่ะ
เพราะงบประมาณที่ใช้เท่าเท่ากันกับงบประมาณในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง
อ
หีบบัตรืใช้เหมือนกัน
ม ค่ะ
หน่วยเลือกตั้งใช้เหมือนกัน
ค่ะ
จำนวนกรรมการของหน่วยลงประชามติเหมือนกัน
เหมือนกัน อืม
ผู้ ควบคุมผู้ปฏิบัติกกตต่างๆเหมือนกัน
ก็ต้องใช้ด้วย
งบประมาณต่างๆเหมือนกันที่สำคัญงบประมาณต่างๆตอนนี้ต้องเพิ่มอีก
ค่ะ
เพราะค่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเพิ่ม
อื
ค่ากระดาษค่าเอกสารค่าพิมพ์เอกสารก็เพิ่ม
มอืม ค่ะ
ค่าโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็ต้องเพิ่ม
ค่าแรงก็เพิ่ม
ค่าใช้จ่ายในการทำหีบนะทำกล่องก็เพิ่มเพราะราคามันเพิ่มหมดการตั้งกรรมการค่าใช้จ่ายในการลงคะแนนต่างๆก็เพิ่มหมด
ค่ะ อืม
ค่าบีลงบีเลี้ยงเพราะค่าแรงวันละสามร้อยบาทแล้วอาจจะต้องปรับก็ได้
ใช่ ก็ต้องปรับอีกอืม
เพิ่มอีก เลือกตั้งทั่วไปใช้ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ท่านกำลังบอกว่าการทำประชามติกับการเลือกตั้งจริงๆแล้วมีลักษณะคล้ายกัน
ลักษณะคล้ายกัน แทบจะเรียกว่าเหมือนกันเป๊ะก็ว่าได้
แล้วต่างกันตรงไหนอะคะ
ต่างกันตรงเลือกตั้ง ผู้แทนหรือเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาก็ตามเนี่ย
ค่ะ อืม
มันเป็นการลงบัตรเลือกตั้ง
ค่ะ
เท่านั้นเองแต่อันนี้มันเป็นการลงบัตรประชามติ
หมายความว่ามีคู่แข่ง
มีคู่แข่ง
กับไม่มีคู่แข่ง
อ้าวตรงนี้เดี๋ยวค่อยคุยกันตรงนี้ตรงนี้หนักแล้วตรงนี้พอเรื่องคู่แข่งกับไม่คู่แข่งนะ
อืม <chuckles> ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายตรงนี้จะใกล้เคียงกันเหมือนกัน
ค่ะ
ที่พูดทั้งหมดนี้ก็คือเสียดายงบประมาณ สองพัน กว่าล้านบาท ในการลงประชามติ
ค่ะ
ซึ่งมันมีวิธีการอื่นๆอีกเดี๋ยวถ้าอยากสนใจว่ามีวิธีการอื่นๆจะทำอย่างไรค่อยถามนะตรงนี้นะ
ค่ะท่าน ค่ะ
เงิน สองพัน กว่าล้านบาทเนี่ยน้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ทั้งน้องพัชชาเอ๋ยก็เหมือนกันแหละ
ค่ะ
มันเป็นเงินที่สามารถไปทำในการสร้างสรรค์พัฒนาบ้านเมืองได้อีกหลายอย่าง พูดง่ายๆถ้าสร้างโรงพยาบาล
อืม
ได้โรงพยาบาล ระดับ อำเภอธรรมดาธรรมดานี้ได้ โอ้ได้หลายตึก
หลายโรงพยาบาลเลย
ได้หลายตึกเป็นสิบสิบตึกฮะ
อืม อืม สองพันล้านบาทเนี่ยนะคะ
สองพันล้านบาทเนี่ยนะ
เครื่องมือการแพทย์เทคโนโลยีต่างๆนี่ทันสมัยเลยครบถ้วน
เยอะแยะ สร้างโรงเรียนก็ได้เยอะ
อืม
ทำไมสร้างโรงพยาบาลก็สร้างโรงเรียนก็ได้เยอะไม่สร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลเอาแค่ทำถนนเนี่ยนะครับ
อืม
ลาดยางหรือคอนกรีตระหว่างจังหวัดต่อจังหวัดแทบจะได้เลยอ่ะ
อืม
เห็นไหม
มหาศาลจริง
เยอะมากแล้วเราไปทิ้งทำไม สองพัน กว่าล้านโดยหลงกลนักการเมือง พวกพรรคการเมืองต่างๆที่มันผิดทิศผิดทาง
ๆค่ะ อืม
มันมีวิธีการได้อย่างอื่นอีกด้วยแต่ที่วิธีการอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่า
ค่ะ
ตอนนี้ก็มาอภิปรายกัน ฟังทุกช่องเลยนะผมก็นั่งฟังทุกช่อง
ค่ะ
ก็ได้แต่คิดว่าผมนี่ทำไมคิดไม่เหมือนพวกท่าน
ค่ะ นั่นน่ะสิ
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าลงประชามติแล้วเนี่ยนะ ถ้าสู้จะต้องสู้โดยวิธีการ ไม่ไปลงคะแนน
อ่า ใช่
เพื่อให้ผู้ไปลงคะแนนมันจะได้ไม่ถึงครึ่ง
อืม
แล้วมันก็เท่ากับล้มไปเลย
ค่ะ
ไม่ต้องเปิดหีบนับด้วยซ้ำไปเพราะว่าคนลงไม่ถึงครึ่ง
ค่ะ แต่เงินใช้ไปแล้วนะ สองพันล้านเนี่ย
เงินหมดแล้ว
มากกว่านั้นด้วยนะอืม
เงินหมดแล้ว ถ้าลงถึงครึ่งหรือเกินครึ่งจึงค่อยเปิดหีบนับ
ค่ะ
ว่าฝ่ายไหนชนะฝ่ายไหนแพ้
อืม
เห็นไหม
นี่ข้อแม้ที่หนึ่ง
ไอ้ข้อแม้ที่ข้อข้อแม้ที่หนึ่งจำนวนคนลงก่อน
จำนวนคนอืมอืม
ข้อแม้ที่สองจึงค่อยมานับคะแนน
อืม
ว่าฝ่ายไหนชนะฝ่ายไหนแพ้ ไม่มีทางนะไม่ว่าคุณเฉลิมก็ตามที่บอกว่ายากยากยาก
ค่ะ
หรือไม่ว่าฝ่ายพี่น้องเราก็ตามบอกว่าต้องใช้วิธีการคว่ำแบบนี้
อืม
ต้องใช้วิธีการต่อสู้แบบนี้ หลงทางหลงกลเข้าลู่ของนักการเมืองอีกแล้ว
หลงกลยังไง
หลงทางหลงลู่ของผู้เลือกตั้งอีกแล้ว
อืม
เราจะไปสู้ได้ยังไงไม่มีทางสู้
ค่ะ
เอาล่ะ คุณพัชชา ระหว่างถ้วยสองถ้วย
อืม ค่ะท่าน
เอากล้องจับถ้วยสองถ้วยนี้ก็ได้ ระหว่างถ้วยสองถ้วยนี้
ค่ะ
คือพี่น้องจำนวนพี่น้องประชาชน
อืม
อยู่บนโต๊ะนี้
ค่ะ
ถ้วยสองถ้วยนี้เข้าสู่การแข่งขัน ว่าโดยเรื่องการเลือกตั้ง
อืม
ถ้วยใบนี้ ถ้วยใบนี้เป็นถ้วยเพื่อไทย
ค่ะ
ถ้วยใบนี้เป็นถ้วยประชาธิปัตย์
ค่ะ
หรือหรือนะถ้วยใบนี้เป็นเพื่อไทย
อืม
ถ้วยใบนี้เป็นภูมิใจไทย นี่เขตเลือกตั้งบางเขตนะครับเข้าแข่งขันกัน
ค่ะ
หรือ ถ้วยใบนี้เป็นเพื่อไทยถ้วยใบนี้เป็นชาติไทยหรือชาติพัฒนา
ค่ะ
เป็นต้น
เดี๋ยวพัชชาจะขออนุญาตนำเสนอที่เมื่อสักครู่ท่านอธิบายให้พัชชาฟังก่อนเข้ารายการ
อ่า
แล้วก็ เผื่อประชาชนคนดูจะได้ดูแล้วเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ อาจจะเป็นอาจจะดูยากนิดนึงเพราะว่าพอดีท่านอธิบายให้พัชชาฟังนะคะ
อ่า อ๋อดูยากนิดหนึ่งใช่ไหม อ้าวมองเห็นไหม
ค่ะตามนี้เลย
<coughs> เอาแล้วนะ ผมสมมุติกันแล้วกัน พี่น้องประชาชนดูแล้วกันนะครับ ผมสมมุติว่าในเขตเลือกตั้งหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
เป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงมากนะตอนนี้ เขตเลือกตั้งหนึ่งหนึ่ง ผู้แทนราษฎรหนึ่งคน ผู้แทนราษฎรหนึ่งคนเนี่ยประชากรจะตกประมาณที่ล้านหกแสนคน
ค่ะ
โอ้ไม่ใช่ประมาณแสนหกหมื่นคน
อืม
โดยประมาณนะครับใกล้เคียง
อืมค่ะ
ประชาชนแสนหกหมื่นคนนี้นะครับจะมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณหนึ่งแสนคน
อืม ค่ะ
สี่ร้อยเขตเลือกตั้งทั่วประเทศ จึงมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณสี่สิบล้านคน
อืม
อ้าวผมยกตัวอย่างอันนี้ตัวเลขใกล้เคียงนะครับ
ค่ะ โดยประมาณ
เพื่อให้คิดง่ายโดยให้คิดง่าย
อืม
หนึ่งเขตเลือกตั้งมีผู้มีสิทธิ์หนึ่งแสนคน
ค่ะ
ท่านเห็นไหมครับผมเขียนเลขยี่สิบแล้วก็ยึกยักตัวนั้นนะคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
และผมเขียนเครื่องหมายกากบาททั้งหัวทั้งหางเห็นไหมครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้